คุณงั้น
พี่ยุทธเต้นกับคุณพิธา
ไม่ผมไม่เต้นผมไม่เต้นผมไม่เต้นถ้าเกิดว่าพี่สรยุทธ์กับคุณไบร์ทไม่เต้นแล้วถ้าเกิดไม่มีเพลงผมก็ไม่เต้น
ไม่ผมรู้ ไม่
มีเพลงเอาเพลงอะไรคะ
คุณจะเอาเพลงอะไรล่ะ
ต้องถามคุณทันคุณทันก็เต้นเพลงอะไรอ่ะ
ใคร
คือต้องบอกว่าเต้นทั้งทีก็ต้องมีความหมายเพราะว่าเดือนนี้เดือนมิถุนายน
ค่ะ
เดือนมิถุนายนเนี่ยคือเดือน
น้องไบร์ทออกมาสิอย่ามัวแต่ไปถาม
เป็นไพร์มัน
Pride Month ใช่ไหมครับแล้วก็4มิถุนายนเนี่ยเขามี Bangkok Pride กันที่ปทุมวัน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วคราวนี้ครูทันเนี่ยเขาเป็นครูเต้นมาก่อน
เออ
เขาสอนเต้นให้ทาทายังสอนเต้นให้แบล็คพิงค์มาก่อน
ไหนมาหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
เขาก็จะมีท่าเต้นของเขาซึ่งเต้นง่ายและเต้นทุกคนทูตหลายประเทศก็เต้นกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต้นได้ง่ายๆแค่นี้พี่ยุทธอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ผมไม่ได้ ผมเพิ่งไปใส่รากฟัน
อ๋อไม่เกี่ยวเลยพี่ยุทธมานี่
ไม่ บวมอยู่ดิน้องไบรท์
ไม่จริงไม่จริง
พี่ยุทธก่อนเลย
น้องเป็นตัวแทนพี่ค่ะ
พี่ยุทธเต้น
เดี๋ยวพี่
พี่ยุทธไม่เต้น
เต้น
ดูห่าง
ผมเดินแล้วนะถ้างั้น
เต้นเต้น
ๆพามาผมได้แล้วมา
พิธาต้องเต้น
เพลงต้องมาสิ
อ้าวพี่ยุทธยืนตรงกลาง
เพลงที่เขาชอบ
น้องตรงกลางมันถึงจะสมดุลกัน
ชื่ออะไรน่ารักอะไรตอนนี้เนอะมีไหม
น่ารักอะไรเบอร์นี้
น่ารักอะไรเบอร์นี้มีไหมของครูทัน
เอาเพลงของโต เพลงของโตนะคะ
โอ้นั่นเลยถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นคนที่เต้นตรงกลางต้องเป็นคุณไบรท์
น่ารักอะไรบอลนี้ของโตแล้วโตปลดล็อกเดี๋ยวนี้
แล้วท่าเต้นเขาก็คือแค่นี้ท่าเต้นอย่างนี้ก็คือว่าครูทันเขาเป็นครูสอนเต้นเขาก็จะทำยังไงเขาก็จะ
ค่ะ
ซ้ายขวาล่างขวาซ้ายขวาล่างขวาแค่นั้นเอง
อะไรนะไหนคุณทำสิผมจะได้ทำตาม
เพลงยังไม่มาผมเลยยังจับจังหวะไม่ถูก
ไม่คุณ
น่ารักอะไรเบอร์นี้อ่ะเดี๋ยวไว้ร้อง
จัดรูปแบบก่อน
จับรูปแบบก็คือทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนอ่ะ น่ารักอะไรเบอร์นี้
ซ้ายขวาก็คือตามจังหวะบีทอะแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ไปเรื่อยๆแค่นี้เอง
แล้วต้องเอวทำยังไงคะ
เขาก็โยกตามแบบว่า
ไหนโยกยังไงคะ
โยกตามที่อย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวไว้ร้องนะแล้วคุณพิธาลองทำดูก่อน
เพลงมาสิไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยโตศักดิ์สิทธิ์
มาแล้ว โตอย่าทำให้ปิวนะห้ามปิวนะ
อะไรนะ ผมไม่รู้ผมก็
ต้องเอาท่อนฮุกมั้ง
คือผมเวลาอยู่ในสภาเนี่ยครูทานเขาก็จะจับบังคับให้ทุกคนเต้นนี่
รักอะไรเบอร์นี้อ่ะ
อ่ะให้
สดใสอะไรเบอร์นี้
พี่เต้นได้เลยแต่กล้องห้ามจับพิธานายก
ค่ะ
อะไรเนี่ย
พี่เต้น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 
พี่ถามผมเกี้ยงเท่าไหร่ผมก็ยังกลับมาแต่พี่จะมาบอกให้เต้นแล้วพี่ไม่เต้นเองโดยที่มาอ้างลากฟัน
เต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
เนี่ยผมยอมไม่ได้
ลากความเจ็บ
โอ้ ไปกันจะ
เออลองสิ
อ่ะงั้นให้คุณไว้หนึ่ง
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
น้องนำสิ
สามสี่ ซ้ายขวา
อะไรวะ โยกสิโยก
นั่นแหละพอแล้วประมาณนี้แหละใช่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 คุณทันเล่นวันนี้แหละแต่ว่าเอางี้เดี๋ยวคราวหน้านะ
มันใช่เพลงนี้ใช่เพลงนี้ใช่ไหมคะ
มากับหมอชลน่านจะได้ร้องเพลงของเฉลียงหรือสครับเพลงนั้นที่พี่ร้องนะหรือมาแล้วเอาครูทันมาสอนเต้นแล้วเต้นกันทั้งสตูดิโอเลย
ไม่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว คุณกำลังจะเป็นนายกแล้วผมไปเที่ยวไปบอกว่าให้คุณทำอย่างนั้นไม่ได้นี่เป็นครั้งเดียวที่ผมจะทำได้
นี่แสดงว่าเขายังไม่ได้ตามข่าวผม 100% เพราะว่าเวลาผมไปเอกมัยแล้วผมเต้นทุกงานแล้วยังไม่ได้เห็น
เห็นเห็นค่ะเห็น
ใน TikTok อยู่
น้องไบร์ทเขาอยู่เลย
ผมยัง
เห็น
ผมสักครั้งหนึ่ง
เห็นไหมคะ
เล่นสักเพลงหนึ่ง
เต้นอะไร
เล่น
เล่นเหรออ๋อเล่นอีกเหรอ
เอาสักเพลงหนึ่งผมอยากฟัง
เอาเพลงอะไรดีอะ